อากาศปกติเขา
นี่ ก็ แคทแคทเราก็ไม่ได้ไปแล้วนะเพราะว่าเหมือนฝนจะตกเลยทางนู้นน่ะ
คุณ ใช่
ไปไม่ได้ก็เลย
เราก็เลยเดินกลับ
เดินกลับก็ต้อง
เพราะเท่าที่เห็นแหละ
<laughs> อืม แต่แนวนี้แหละทางกลับ
ก็ พี่ต้องไป trekking ฟันดิฟานหรอก
อืม
แค่ตรงนี้ก็
จัดการแป๊บนึง
ไม่ไหวแล้ว
ตอนหนูไม่ไหวแล้ว
นี่เราก็บอกให้เช่ามอเตอร์ไซค์แล้วขี่มอเตอร์ไซค์
อืม
ไม่ไหวมั้งโล่
ก็เดินโอเคอยู่นะ สนุกดี เดินสนุกดี
ยิงดิ
อืม
ชัวร์
สัวชัว โอ้ม้าใหญ่
นะ หมาใหญ่มันอ้วนเพราะมันขี้เกียจวิ่งตาม
<laughs>
ใช่ไหม
โอเคเมื่อกี้ ก็ขึ้นมาแล้วเนาะ
ควันดิ
โอ้ ตรงนี้ตรงที่เราจะไปที่พักเรา
ใช่ตรงนี้ไปที่พัก
อืม
ตรงนี้เราไปตลาด
ใช่ โอ้ โอเค โอ้มาตรงนี้นะ
ทำไมอ่ะ
เฮ้ยมีป้ายบอก เนี่ย ขายให้คนไทยราคาถูก มากๆเฮ้ยแจ๋วเลยนะ
ร้านคนไทยแน่เลยร้านภูผา
ร้านคนไทยเหรอร้านภูผาชื่อร้าน เออ น่าจะคนไทยหรือเปล่าไม่รู้เหมือนกันแต่ว่า ดูดิภูผาคุณภาพดีสุดราคาถูกมากพิเศษสำหรับคนไทยครับ
ไปนั่งมากับร้านคนไทยใน
อ๋อ
ในซาปา
ฝั่งนี้ก็เหมือนกันนะเออร้านเดียวกันหรือเปล่า
ขายถูก
อันนี้ก็เนี่ยขายสินค้าราคาพิเศษสำหรับ
ขายให้ไทยราคาถูกมากๆว่าซั่น
คนไทย
นี่
ไปแล้วค่อยมาหาเบิ่งกระเป๋าอยู่นี่ ไปเอาขึ้นก่อน
ได้เลยนะ ขายสินค้าราคาพิเศษสำหรับคนไทยถูกที่สุดในร้านนี้
อืม โอ้คนละร้านกับเมื่อกี้เอาเอาเอา
อ๋อมีเสื้อแขนยาวด้วยนะ ม่วงม่วง
ไปเดี๋ยวเราขึ้นไปข้างบนกันต่อ
สามสิบเจ็ดบาท
ร้านนี้มันรสชาติน่าจะเข้มข้นหน่อย
ใช่ใช่เอาไหนแล้วเนี่ย
ดูแล้ว ดูสีมันน่าจะเผ็ดนะมีพริกมีอะไร
อันนี้ twenty อันนี้ twenty twenty นะ twenty five เนาะ แล้วเนี่ย
ซิกตี้พัน
โอ้ sixty อันนี้อันนี้ไม้ละยี่สิบ ยี่สิบบาทละสามสิบบาทอ่ะ
อ่าฮะ
อันนี้จะเป็น เป็นผักแล้วก็เป็นหมูอ่ะที่เหลินนะเหลินนะพริกเหรอ พริกพอก
ภาพเสียง
พอก เอาไหมเอาไหนบ้าง เอาตะกร้าใส่
เอา เอาเป็นเห็ดนะของผมอ่ะเอาเห็ดเห็ดนะ
ฮะ ไหนเห็ดเห็ดคือไหน
นี่ไงพี่พี่อ่ะ
อันนี้เห็ดนี้ใช่ไหมโอเค
เออ
มาปังปอน ฮัลโหลฮัลโหลซิโลย
ฮัลโหล
หมู หมูโอ้โหเสียงไทยได้ด้วยหมู
<laughs> หมูหมูนุ่ม
อ่า
หมูนุ่มเนี่ย
หมูนุ่ม
บาเยี่ยวเนี่ย
หมูนุ่ม
เออ sixty fifty หกหกหมื่นหมูนุ่ม หมูรวมหมูนุ่ม
ผมเลย
อันนี้ว่ะ
หมู
อันนี้เดี๋ยวโอเคไอเราเราถือเองเลยกันเดี๋ยวเราเลือกเองโอเค
โอเคนายชิม
สินคำเอิญ อันนี้สองหมื่น อันนี้ก็สองหมื่น
โอเค
นี่
อันนี้อะไรอะเหรอ
อันนี้จะเป็นแบบเต้าหู้เต้าหู้น่าจะ ไม่น่าจะถึงสองหมื่น
เพื่ออะไรกบแล้วเนี่ย
ฮะ กบไหมเอากบไหม
เฮ้ย
ไม่ผมไม่ได้กิน
นกนก
เฮ้ย
เอานกได้ไหม
มีนกด้วย
แล้วนี่
แต่พี่เจ้าก็เอาแต่ผมไม่ได้กิน
ไม่ไม่พี่อยากได้เต้าหู้แต่ว่าไม่น่าจะถึงสองหมื่นหรอกเต้าหู้น่าจะ คอนคอนสิบห้าซุกซิกซุกซิกสิบไส้กรอก ไส้กรอกซุกซิกนู่นน่ะซุกซิกก็สิบห้าบาท
อืม
เอาไหมไส้กรอกไม่เอา
ดูผักเขาผักเขา
อันนี้อันนี้ยี่สิบห้า อันนี้เราเอายี่สิบห้านี่ยี่สิบห้า ยูฮู
โอ้
แล้วก็
ว้าวมือเปื้อน
เอาไหนอีก
อันนี้คือสุกแล้วใช่ไหมเนี่ย
เอออันอันนี้คือยี่ อันนี้ก็คือยี่สิบ
ดูผักยัง
ผักอะไร
เห็ดเห็ด
อ๋อผักผักน่าจะถูกกว่า เอาเอาผักอะ
แม่นบอก
อืม
ถูกกว่าบอก
ถูกกว่าอยู่แล้วอ่ะผัก
อืม อันนี้เนื้อหรือเปล่าเนี่ย
ไหน
เนื้อหมู
เนื้อเนื้อ
จะกินเนื้อเหรอ อันนี้น่าจะเป็นเนื้อ
เนื้อมัน มันเท่าไหร่อ่ะ
อยากกินเนาะ
อืมน่ากินนะ
เอาเถอะไม่เป็นไรหรอกน่าจะ
ดูดิ
แมซิกเหรอ
อ่า
Beef how much Fifty เอาห้าสิบ
ชิ้นละห้าสิบ
เออห้าสิบ
อ่ะพี่เอาเลยเหรอ
เอาเลยดิ
โอเค
แล้วก็เอาเอาเห็ดไหมเห็ดเอาเห็ดอะไร
นั่นแหละดำๆอ่ะ
อันนี้น่าจะประมาณ
สีดำด
ten สิบ
เช่น
เอา ten ten ว่า
โอ้โหเด็ดเห็ดหักเลยอ่ะ
โอเคเอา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 อย่างอื่นอีกไหม
หืม
มัน
พอแล้วเผื่อไปร้านอื่นบ้างดิ
พอแล้วล่ะผมว่า
เอาเอาร้านอื่นบ้างเนาะแค่นี้เนาะ
ใช่ใช่
โอเค เห็นปะมาเลย
นี่นี่กะจะอยู่ร้านเดียวเลย
ร้านอยู่ร้านเดียวขึ้นมาดิ
เอาไปไหนอ่ะอ่ะซื้อ
เราไปให้เขาไปให้เขาย่าง
โอเคให้เขาย่างนะ
เอานึกว่าย่างตรงนี้ใส่
เออ
โอเค
ไฟด้วย
นี่ย่างตรงนี้
เอาขึ้นมาลงมาเร็ว
นึกว่าย่างตรงนั้น
จึงจึงเราเดียวอ่ะ
<laughs>
เดี๋ยวมีเอ้ยไข่ไข่เอาสามฟองไหม ไข่ไข่ไก่เอาไฮเอ้ยหมวดไฮบาบา นี่ แล้วน้องเขาเป็นคนย่างนะ
โอ้ บ้านบ้านนี่คือ
แล้วไปนั่งตรงนู้น
นี่คือไก่ใช่ไหมเป็ด
โอ้โอเคสิงคโปร์เดี๋ยวดูหน่อยดูหน่อยขอดูหน่อยอ๋อ
ที่ตรงโน้น
เออเข้าตา
นี่แล้วก็จะเป็น
โอ้
อ๋อไปแล้วเปิดพัดลมเพราะว่าเป็นอากาศ
เดี๋ยวไป ขอไปถ่ายรูปก่อน
ที่แปดสองห้า ห้าสี่สี่
เนาะ
เอาไหม เรือ
นี่
ซอยขอซอย
อย่างเด็ดเลยนะร้านนี้ดูแล้วสีสัน
ซอย
สวยงาม
ซอย อ๋อมันมีแต่ข้าวหลามมีแต่เกลือหลามอย่างเดียว
อันนี้คือแผนกอะไรที่มันเหรอ
ไปไหนที่เงินเอาสักอันไหมเผื่อหิว
เอาอะไรอีก
เอาไหม
เราต้องว่าต้องกำลังกันนะ
ไม่เป็นไรอ่ะผมว่า
ไม่เอาได้กินเบียร์ดีกว่าเนาะ
มันจะหมดเยอะ
โอเคเดี๋ยวมันจะหมดเยอะ
อืม
อ๋อแล้วก็จะทานน้ำมันด้วย
น่าจะไม่ทันแล้วล่ะเพราะว่า
<laughs> ประหยัดประหยัด
เออ
<laughs> แต่ว่าเขาตกแต่งสวยนะทางเข้ามา
อืม ก็จะมี
น้ำมัน
ก็จะเป็นเขาเรียกว่าเห็ดเนาะเห็ดหมูเหมือนบะแล้วก็เนื้อไส้หมูแล้วก็เห็ดเอาแค่
ควัน
อืม
นี้
อืม
เอาเกลือลามเลยเอาเอาสักอันนึง
อะไรเกิดมา
เนี่ย ลาม เขาเปิดเพลงแล้วเรียบร้อย
ข้าวหลาม ข้าวหลาม
เฮ้ยแต่เอากินไปกินอีกไปก่อน
อืม
เอาไหม อันนี้บอเยอะอ่ะ
เมื่อย
ไม่เงินแค่อันละสิบห้าเอง
พี่เคียวเคียวก็ได้
เอาเลยเอาให้ ฮะเอาไหม
เอาสองอันพอ
เอาสองอันนะ
อ่าตอนตอน
อ่ะโอเค
เอาไปกิน
โอเค
ก่อน
ตอนนี้เขาก็เปิดเพลงอ่ะเดี๋ยวเราไปกินข้างในกันเนาะ
เอาปิดแล้วปิดแล้ว
โอเค
แล้วก็จะมีเหลาด้วย
เราเจอแต่บอกนะ
อืม
โอเคไป
แบบนี้กินร้อนๆน่าอร่อยเนาะพวกมันฝรั่งอะไร
เนาะ
โตอีผิดแล้ว
มันน่าจะ
ไปแล้วไปหาที่นั่ง
โตไม่มึงไม่ไป
โอเค
ร้านนั้นน่ะร้านเสื้อผ้าที่เขาบอกว่าขายให้คนไทยราคาพิเศษ ค่ะร้านน่าเข้าไปดู
แต่ผมว่าร้านนั้นน่าจะคนไทยคนไทยนะ
นั่งนี่แหละ
ขาย
ไม่ไม่หรอกเขาพูดไทยได้
เพราะชื่อร้านภูผาอะไรนั่นแหละ
ร้านภูผา
ไม่เขารู้ว่าคนไทยไปเที่ยวเยอะที่ซาปาน่ะ
อ๋อก็เลยตั้ง
เขาก็ตั้ง
ชื่อแบบไทยๆอืมโอเคเดี๋ยวผมก็จะไปดูตรงนั้นแหละ
ชื่อไว้ให้ไทยหน่อย จริงอ่ะ
เออเพราะว่าก็น่าจะสื่อสารไทยได้
เออได้
โอ้เจ็บตีน
เออ ลดได้ไหมอะไรแบบนี้โอ้โห
รถได้ไหม เฮ้ย ไม้
นะ
ไม้อยู่หน้ารถ
เอออยู่หน้ารถนะรถไปเลยเดี๋ยวผมดูให้ นะเดี๋ยวเรามารอก่อนเนาะ ที่เมนูมา <laughs> โอเคเหมือนมีจะมีเมนูมาเนาะ ก็รอรอพี่ชานก่อน โอ้ควัน
เฮ้ยเอาใหม่ดิเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหนึ่งสอง เอ่อ ดูเมนู
โอเค thank you
กดดูเวลมีอะไรบ้าง
เมนู
ร้านเดียวกัน
ร้านเดียวกันแต่ต้องลดลดพี่ชานก่อนว่าเราจะกินอะไรไหม
นะ
เราเปิดดูก่อนได้
เราเอาอะไรเพิ่มไหมอะไรแบบเนี้ย
อ๋อเอาเอาเอาน้ำซุปซุปดิ
แบบว่ามีน้ำมีอะไรเงี้ย
ฮะ
มีแบบซุปซุปดิ
ทุบๆเหรอ
ดูก่อนดูก่อน
เออ
มีพิซซ่าด้วยพิซซ่าก็น่ากิน
อืม
ซื้อข้าวเหนียวไปแล้ว
เหรอ
เออ
พี่ซื้ออ่ะพี่ซื้อข้าวเหนียวเหรอ
ก็ซื้อข้าวหลามไปแล้วไง
อ๋อ โอเค
อ๋อนี่เขามีผักให้ อ๋อมีน้ำจิ้ม
กินอะไรอ่ะ ทำไมมันเยอะจัง
กินน้ำไหม
อืม น้ำน้ำ
ถ้าน้ำมันจะเป็นพวกนี้นะน้ำ บ้านเรียน
อืม
ฟุตฟุต
อ๋อพิซซ่า
ผลไม้
เออผลไม้ก็ห้าสิบไงน้ำอะโวคาโด
เฟส
น้ำไทย
tomato
เอาอะไร จะกินอะไรจ๊ะ
เอาแบบนี้คืออะไร
ก็หกสิบแพงเหมือนกันนะเนี่ย
หึ น้ำเหรอ
เออ
น้ำเปล่าไม่มีเหรอ
มีมีเป็นเซเว่นอัพพวกนี้อย่างละสิบอ๋อเฟนต้าไหมเฟนต้าโค้กอะไรพวกนี้
เฟนต้าเออ
อืม
เอาเฟนต้าแดงเหรอ
เฟนต้าได้
อืม
ฮะ
อืม
เอาเฟนต้า red เฟนต้า red ไฮ โอเค
เดี๋ยว
กอกอดานะ ดา อ่าดา
อาหารกับ
มาแล้วยังมาแล้ว
อ๋อเขามาย่างให้ด้วยเหรอ
มาแล้ว
เออ โอเค
อาหาร
เว้ย
อาหารกับข้าวเป็นแสนเลย
นี่แล้วเขาจะให้แบบเราปิ้งย่างเองได้ด้วยนะ
เนาะ
เอาแล้วครับตอนนี้
เอายื่นให้เขาไปเลยเมนูน่ะ
อืม
ใช่อันนี้เขาจะให้เรามาสั่งแล้วมาย่างเหรอ
อ๋อเหรอ
ฮะ
ไม่รู้ดิ แล้วมันมีมีเตามาให้แล้วอ่ะ
เออไม่รู้เหมือนกันว่ายังไงเนาะ
คนละอย่างบอก
ก็ฮะ อะไร
ก็ไม่รู้แหละก็ดูเอาแล้วกัน
คงจะได้เสียเงินฟรีๆไปแล้วล่ะทีนี้
ไม่ไม่ไม่ฟรีหรอกแล้วก็เราซื้ออย่างอื่นนะก็ได้
เออนั่นแหละไม่ใช่ฟรีหมายถึงว่าเสียเงินกินไปแล้วล่ะทีนี้ <laughs> เฮ้ยดูดิ
เออก็ไม่เป็นไรก็ราคาประมาณนี้แหละนี่ได้บรรยากาศ
เฮ้ยมีต้นไม้มีต้นไม้อยู่บนหลังคา
ปิ้งย่าง นี่พริกเป็นชุดเป็นเตาชุดเนาะ
ก็ยังงงว่าเตานี่คือทำอะไรนะผมก็ยังงงๆกันอยู่นะ
ก็คงจะให้เราอุ่นกินเรื่อยๆละมั้ง เฮ้ยมีผัก
เหรอ หรือว่าอาจจะคิดว่าเผื่อเราจะสั่งอะไรแบบปิ้งปิ้งย่างๆมาเพิ่ม
เออปิ้งย่างเพิ่มใช่ไหม
อืม
มันไม่มีอะไรไม่หรอ
ไม่รู้อะคงไม่มี
มันไม่มีในเมนูนะก็คือปิ้งย่างนั่นแหละ
อืมไม่มีในเมนูอ่ะฮะ อ่ะเอาไว้ทางนู้นเนี่ย
มันไม่มีเลยมันไม่มีก็นั่นแหละเขาที่เห็นนั่นแหละก็คงแบบ
โอเคเดี๋ยวเรารอเนาะ
ให้อุ่นให้อุ่นกินไปเรื่อยๆไง
โอ้โห ฟันที่คนฟัน
อันนี้ก็
มันมัน มันก็ไม่ถึงว่าหนาวแต่ว่าควัน
มันความชื้นกับความร้อนเจอกันอ่ะ
อืม
นี่
โอ้ โห
<laughs>
ไม่หนาวมากแต่ว่าควันออก
หอมไหม
ออกเยอะกว่าหนาวบ้านเราอีก โอเคเดี๋ยวมารอดูตอน ของกินมาเนาะ
นี่น้ำจิ้ม